สวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับจำหน่ายรถไถเล็กคูโบต้าบ้านเรา และรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่นนะครับวันนี้จะเป็นเคสของอีซากิ TA สองห้าศูนย์ ครับระบบหาง manual ธรรมดานะครับพวงมาลัย power นะครับตัวนี้ผมเปิดอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้เป็นระบบหางธรรมดานะครับแต่ถ้าเป็นไฟฟ้าถูกกว่า สองหมื่น นะครับ รับประกันสินค้าโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับมีตำหนิตรงนี้นะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจนะครับติดตาม Facebook ผมเลยครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า YouTube Sarot Thodsaporn TikTok และเลียวนะครับ Sarot Thodsaporn นะครับ เป็นภาษาไทยนะครับราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่ครับมีทั้งราคาปลีกและราคาส่งนะครับยังมีสินค้าอีกมากมายนะครับอะไรทอดก็มีเยอะนะครับ รถไถฟอร์ดก็มีนะครับเพียงแต่ท่านติดต่อหาผมนะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปดยินดีให้บริการทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับ